ครับสวัสดีครับวันนี้เราพามาอยู่กับฮิตาชินะครับ ZX 130ครับ ก็รถที่ผมเคยขับเลยครับผม อ่ะเดี๋ยวเราไป ดูว่าใครเป็นคนขับเนาะ รถคันนี้ ออกมาใหม่ๆ <laughs> ได้ยินเสียงไหม ได้ยินเสียงไหม ได้ยิน แล้วทำไมไม่จับบอกมาอัดนั่งไง
มันหักหมดแล้วนั่น
อะไรหัก
หัวอัด มันหักคาต้องเจาะ
ทำไม แล้วทำไม
มันคันไม่ออก
เย
ผมไม่ใช่ช่างมันคันไม่ออกมันหัวมันหมุนหมดแล้ว
้ ช่างเบิ้มแต่อยู่นั่นแหละบอกให้ช่างเบิ้มทำให้เลย
เขากำลังทำรถใหม่อยู่
ทำรถรายใหม่
หกล้อใหม่
หกล้อใหม่อันนี้แป๊บเดียว
ใช่
<laughs> อเล็กซานเดอร์ครับก็คงจะรู้จักคุณหน้าคุณตากันดี โอ้ย <laughs> เอาอเล็กซานเดอร์ก็เมื่อก่อนก็ขับหกล้อครับ ทุกวันนี้ผันตัวมา เป็นคนขับแมคโครแล้ว เดี๋ยวเราอยู่กับ ZX ก่อนครับ
โยจรูจริง พื้นนี้ระบายเส้น ไม่เส้นบาท พื้นลีนจอกตัวพอดพื้นลีนจอกตัวใบเส้นด้วยกิจะ
ลูกเราพื้นที่เลย
กรอม จรูจึงแทนจรูจึงเลยกิจะลีนมุนนะ ระบายเส้นวะ
อันนี้เขาขุดทำไร รางน้ำ
ไม่รู้ครับ
เอาแล้วทำไมมาบอกช่าง บอกช่างนี่เหมือนคนรู้งานนั่นนี่นะ <laughs> โอ้เราเขามีแต่เปิดประตูมาถามช่างว่าจะเอายังไงอันนี้เปิดประตูมาบอกช่าง <laughs> โอ้ เดี๋ยวอยู่กับ ZX ก่อนครับ อยู่กับ ZX แล้วเราก็ค่อย เดี๋ยวเราจะเข้าไปหาหัวหน้าจรวยครับ ขี่รถเข้าไปหาหัวหน้าจรวย แต่อยู่ ZX อยู่กับอเล็ก อยู่กับอเล็ก กิจิ จีอานุเลย ลองตื้อ ลองตื้อ โฮชเวลเลยเนาะ
បាទ វាចុះទេ
อ๋อ
รอบเลย
โฮรอบแต่เลย
นี่มันจะตามฝั่งนู้นนะ
อ๋อ อันแบบไหนนี่เล็ก เออ ทำไมไม่ไปอยู่แต่ที่เดิมนี่ ขุดทำเป็นร่องน้ำครับ อ้อมนี่เลย ต่อไปมาทิ้งขยะก็ต้องแบบ ต้องมาทิ้งนี่หมดเลย ขยะ นายอำเภอ อ๋อ มีรถมาเอาดินด้วย มีรถมาเอาดินด้วย เปิดแตร เปิดแตร เปิดแตรเรียก <laughs> มีที่จอดรถ มีตาชั่ง เอาขยะมาทิ้งก็ต้องชั่งก่อน มาแล้วครับ ทีมงานเรืองแสงเคหกิจ รับขุดสระถมที่ โอ้ ชำนาญแล้ว โอ้ ขยะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปหาหัวหน้าจรุยกันครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ